สวัสดีครับ ผมนิกกี้จากช่อง wahfam วันนี้เราจะมาพบกันอีกครั้งกับคลิปรีวิวของเกม The RPG เกม The RPG นั้นเป็นเกมลูกผสมของเกม Skyrim West of Loathing และ Supraland โดยทำออกมาเป็นรูปแบบสไตล์มินิมอล เป็นเกม rpg เบาๆ ผสมกับการเล่น roleplay หรือการสวมบทบาท โดยทุก choice ที่คุณเลือกนั้นจะส่งผลต่อตัวเกมและเนื้อเรื่องต่อไป โดยให้เราจินตนาการนะครับเกม rpg ที่เราจะไม่ต้องกินอาหารเพื่อที่จะฟื้นฟูเลือด แต่เพียงแค่กินแค่เศษขนมปังเพื่อที่จะฮิวเลือดขึ้นมาก็ได้แล้ว ไม่ต้องมาคอยนั่งจัดกระเป๋าหรือจัดของขาย และไม่ต้องจัด skill ให้เมื่อย นั่นแหละครับเขาบอกว่าเป็นจุดขายของเกมนี้ และไม่มีมินิเกมตกปลาด้วยนะ โดยของทุกอย่างที่เราเก็บมาได้มันจะมาเป็น item loot นะครับผมซึ่งเราสามารถเอามาขายได้ที่เมืองเลย ส่วนยุทโธปกรณ์อื่นๆ พวกอาวุธชุดเกราะหรือการอัปเกรดปืนนั้นนะ สามารถมาทำได้ที่เมืองเหมือนกันเลยทุกอย่างเลยครับผม โดยเราไม่ต้องไปนั่งหาของนั่งอะไรเลย ทุกอย่างที่เรา drop มาเราเอามาขายที่เมืองแล้วทุกอย่างใช้เงินในการอัปเกรดและซื้อทั้งหมด ในระบบการต่อสู้นั้นไม่มีอะไรมากครับผม อาวุธหลักของเราจะทำได้โดยการโจมตีปกติ การชาร์จโจมตี และก็การบล็อกการโจมตี ส่วนอาวุธรองจะเป็นการยิงและปาระเบิด อีกทั้งยังมี skill ให้เลือกใช้กันด้วยแต่ต้องไปปลดล็อกใน dungeon ในแต่ละชั้นเพื่อปลดล็อก skill ใหม่ๆขึ้นมาเพิ่ม ส่วนในระบบ dungeon นั้นจะเป็นแบบชั้นๆนะครับผม โดยเราจะต้องซื้อตั๋วเพื่อที่จะลงลิฟต์ไปในการฟาร์มแต่ละชั้นนะครับ ใน dungeon แต่ละชั้นเราก็สามารถลงไปเพื่อที่จะฟาร์มหาของหาเงิน และก็ฟาร์ม monster เพื่อเก็บเลเวลได้ครับ แต่เราก็ต้องคอยระวังพวก trap หรือว่ามอน jump scare ที่แอบอยู่ตามจุดต่างๆด้วยนะ และในบางชั้นก็มีห้องลับด้วยนะ และที่สำคัญขาดไม่ได้เลยบอสที่เราจะต้องเคลียร์ให้ได้เพื่อจะผ่านไปยังชั้นต่อไป และสุดท้ายก็คือระบบสำรวจเกมได้เปิดกว้างให้เราสามารถสำรวจ map เพื่อที่จะหาเกี่ยวกับความลับต่างๆภายในเกมที่ซ่อนอยู่ อีกทั้งยังมี quest รอง quest ย่อยให้รับจาก เอ็น พี ซี ใน map ต่างๆ ซึ่งทุกการกระทำผลของการตัดสินใจอยู่ที่เราเลือกเองล้วนๆครับ เอาล่ะครับ นี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆของ The RPG สำหรับ mini review ในครั้งนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบรบกวนกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ